สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับjipatha channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเก็บดอกแคฝรั่งกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ไปกันค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้มีชื่อว่า Black Locust นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งที่เป็นภาษาไทยนั่นก็คือตั๊กแตนดำนะคะ หรือว่าคนไทยนิยมเรียกว่าดอกแคฝรั่งนะคะ พืชชนิดนี้นะคะเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ลักษณะต้นที่โตเต็มวัยนะคะ จะมีความสูงถึง 52 เมตรเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1.6 เมตรค่ะ ลักษณะของใบนะคะจะเป็นรูปวงรี ปลายใบโค้งมนนะคะ แล้วก็ที่ฐานของใบนะคะ จะมีหนามเล็กๆสั้นๆอยู่ด้วยค่ะ ดอกของเขานะคะท่านผู้ชมจะมีสีขาวสีชมพูอ่อนและม่วงอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ดอกของเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมแรงค่ะ และยังสามารถนำไปกินได้ด้วยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ดอกก็เป็นที่นิยมนำมาทำเป็นชาค่ะ เพื่อรักษาโรคไขข้ออักเสบนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเอามาทำเป็นแยมหรือว่าแพนเค้กได้นะคะ
เลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะนำมาสกัดเป็นน้ำหอมได้ด้วยค่ะ
ปิดเลย โอเค
แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ถึงแม้ว่าดอกของเขาจะกินได้นะคะ แต่ส่วนอื่นๆ อย่างเช่นรากใบหรือว่าเปลือกของเขาค่ะ มีพิษค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่สามารถกินได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆของjipatha channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้jipatha channel ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ